บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัคราชัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสะคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตารุวานะ คะหะเนหะเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจายันเตชายันตุเทวาชาลถาลวิสเมยคันทัพพะ นาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาอัตโขจตุนังสุวะสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจยนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัป มิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาสัพพาเสยยมติ อาทโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะอวิวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตริหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธรรมสมยังทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิละขันติปันทิตาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทคีลังโอชัต โอหัจจมะ เนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภา สีเยกิจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสันติอปายะพุสมิงปยะปหายาปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจัตเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทลิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกาโรธาสภาลิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพรังปหิตัตตา สมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะ สาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเอตะ เอสัมปตุระหุยานังอะมนุสสานะทัสสนังอเปเกตาสะ สะตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธอหุงตัญจสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตะ สหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัฏวะอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตถวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาหิราติสหัสสหัสสายะขานานัตถวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจิเตโสละสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพีโยนังสาตะสหัสสังยะขานังปะยิ รูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทะตะรัตโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทิ ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิโรปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังตตะ ทะตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโคปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัลทัลลมนาอัทังสุวเนกาบิลวัฏเวเตสังมายาวิ โนทาสาอคูวัจจานิกาสัทธามายากุเพนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปานาโทโอปปัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตะเสโน จะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูมปัจจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสา เอเตจันเยจาราชโนคันธภาสหสหราชุพิโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสาตาหัจฉกากัมพลสาตะ ราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุ ทะจักขูวิหายะสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตภา นาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปาวยันตานาคาสุปันนาสรณะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิระเห ชิระหัตเถนะสะ มุทังอสุราสีตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวจปจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจจีสหสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังระหุพัทะ มุปาคมุงสามโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะ สสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสทากายาสเพนานัตถวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาหลีจะอาสมาจะทุยเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมะคูปุรคิตานัคขตานิปุรคิตวะอาคูมันทาวะลาหกาวะสุนังวาสโวเสโทสักโคปาคะโปรินทโท ทัสเสเททัสทากายาสัพเพทานัตถวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคุสหภูเทวาชาลมัคคิริขิสิขาริวะอริ t กาจาโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอาจุตาจะอาเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทัสเสเททัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสทากายาสัพเพนานัตถวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสา สหโอคาตะไขขาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตถหาราช คะชามิสกาจะยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเททัสทากายา สัพเพนันนัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาสุหิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตาลากะลามเสถาโชตินามาจะอาสวานินิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารานิมิตา ทัสเสเททัสทากายาสัพเพนันนัตตวันนิโนปฏิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยทัสทิสัทธิสาสห ปาวุธชาติมัคขีลังโอตตินะมะนาสวังทัก ทักเขโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสภามาปรมัต โตจะปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติงวนังสหัสสพมโลกานัง มหาพมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัตเถทะอิสราอาคูปเจกวสาวัตติโนเอเตสัญจมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเจสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปันสะกันหสามันทิยัง เอถะคันหถะพันธถาราเคนะพันธมัทุโวสามันตาปริวาเรถามาโวมุจิทะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสสิอเปสยิปานินา ตะละมาหัจจะสารังกัตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถา โสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานจักกุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมะระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตะ ราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสเพวิชิตาสังคามังพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุกังเอตังสัมมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพทุชนิโกอารานะ อะนะริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะฐานุโยโคทุโขอเนอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะ นิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสา ภิกขเม ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะลาภติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหตะคาตัตตะตัตราภินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอาเสสวิราคนิโรโธจาโคปตินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหิ นันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุท ปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิยากิวันจะเมภิกขเวบีเมสุจตุสุอริย อริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนวิสุท ทางอโหสีเนวตวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสัสสมณพามนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจัมโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริ วัฏทังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสัสสมณพามานิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิพุติอายะมันติมาชาตินัตถิฐานิปุนัพพโวติอิธามโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยาการณสมิง พัญญมาเนอายสมัตโตโกนทัญญสวิรชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปธิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเคนะจิวาโลกัสมินติคุมมันตานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาติตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พามกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตาเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอภวัตติยังสัมมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรหมุนาวาเก นะจิวาโลกัสเมนติอี อิติหาเตนะขะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโทอภุคัตคัจจิอายัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปีสัมปกัมปีสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุ ภาวังอัฏฐโขภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัต โพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุโตสุขโตลิ สุ วิชาจารณสัมปันโนสุสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมหาราธิสัทธา ปุริสธรรมมหาสาริ สารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตัมเวทิตโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริ ลาหุปสมนังธัมมเตเชนะ โสทินานะสันตุปัทวาสพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพโรคาวุปเมนตุเต วุปสเมนตุเต สิบสามบทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังคราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสาสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสิงสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสทะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนเสริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีติตวาทโกโสไมหังวัฒเนนนิ วัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะปุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชตานาลาเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังค มังเคโสสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุตตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญญาอาตานิติยสุตตกังอากาเสชนะนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิ ตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันโตอนันตตาชินะเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะ ปัญชชินะปัญชระมัชชันหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาทิเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลัง อุทิตโครัสเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมัคขมะทัตทยักขังขันธีตุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงคชวรังอุตอติมัตตภูตังทาวคิจักกมัสนีวัสุธานุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะธรรมติหัตถสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคมัตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคับ พินิยาจินยายทุตถวจนังทยานะ ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมาติสัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอภิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะทพาตปะยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาถะทิฏฐิพุชเคนะสุหัตถหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติทิมิ ทิพิภกาพิกานังยานะคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยคัมมัง พุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวาเนนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมขังสุขังอธิคเมยนโรปสปัญโยมหากรุณา มหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังชิวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสีเสปทาวิธิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปภปตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปทาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทางพรหมจาริสุปทักขินางยายะกัมมังวาจากัมมังปัทักขินางปัทักขินาง มโนกัมมังปณิทิเตปัทักขินาปัทักขินานิกัตวานะลพันทเตปัทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทา เนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิ กาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิอัญจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิกานิยังธรรมวรังปัตตินจะเตสัพเพปิทุกขสะการนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัต ทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพพ โมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปาปุเนยามะอัมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธิ ภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุจโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภะ ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสังสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปัทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 เกิน ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งเจริญทั้งทางโลกและทางทางขอทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จสุขศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ